สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ รหัสพนักงานนะครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สาม แปด แปด นะครับถ้าใครกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่อยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านบนได้เลยนะครับ วันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น XLS นะครับราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับมารีวิวเพื่อนๆได้ชมกันนะครับคันนี้ต้องบอกว่ามีการแต่งแบบ Raptor เลยนะครับมาดูว่าจะหล่อจะเท่ขนาดไหนนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับคันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับจะทำการเปลี่ยนชุดหน้าเป็นชุด Raptor นะครับ เริ่มตัวด้านบน ด้านบนเนี่ยฝากระโปรงนะครับจะติดสกู๊ปนะครับเป็นแบบของ Raptor นะมีสองฝั่งนะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะนี่แล้วก็ตัวชุดด้านหน้านะครับ จะมีติดอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวของ กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าทรง Raptor เลยนะต้องบอกงี้นะครับ FORD นะครับสีดำเป็นกัน ทำสีดำด้านนะครับ ตัวของกันชนหน้านะครับอย่างที่บอกนะครับคือทำชุดกันชนหน้าแบบ Raptor นะครับจะทำสีดำด้านตัดกับสีดำเงานะครับต้องบอกว่ามุมนี้จะดูเหมือนของ Raptor เลยนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ย XLS นะครับ จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี มีไฟวิ่งกลางวันนะครับมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับ ไฟหน้าเองนะครับคันนี้นะครับบอยใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับแบบนี้ให้นะครับ แล้วก็ตัวคิ้วล้อนะครับก็จะรับกับชุดของตัวของกันชนหน้านะครับเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับทรง Raptor เลยนะครับคันนี้มีการจัดทรงนะครับยกสองนิ้วนะครับยกหน้าสองนิ้วนะแล้วก็ ตัวล้อแม็กกับยางเปลี่ยนใหม่นะครับล้อแม็กกับยางเปลี่ยนเป็นอ ขอบยี่สิบนะครับ ยางเป็นยาง อาร์ ที นะครับซีรีส์อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะแม็กก็เป็นแม็กก้าน Y นะครับมีออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะประมาณนี้นะครับนี่ต้องบอกว่าแต่งแบบอมรถแล้วก็อย่างที่ไปบอกนะครับเปลี่ยนปีกนกลูกหมากเนี่ยยกสองนิ้วนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของเรานะครับ ดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีใส่ในส่วนของ กันสาดติดฟิล์มนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเบ้ากันรอยมือเปิดนะสีดำด้านแบบนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะ ป้องกันริ้วรอยให้นะครับตัวรถมีบันไดข้างมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับติดตัวข้อฝาถังน้ำมันนะครับสีดำด้านนะครับติดสติ๊กเกอร์คำว่า Raptor นะครับต้องบอกว่าโอ้โหพอแต่งมาปุ๊บเนี่ยเหมือน Raptor เลยนะครับเหมือน Raptor เลยนะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเต็มระบบนะแล้วก็จะมีส่วนในส่วนของครอบไฟท้ายสีดำด้านนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับด้านท้ายกระบะเองเนี่ยจะมีติด ฝาปิดท้ายนะครับ แปะ FORD นะครับเป็นสีดำเงานะครับพื้นเป็นสีดำด้านนะแล้วก็มีอะคริลิกนะครับสีดำนะครับกันชนท้ายนะครับสีดำด้านมาจากโรงงานนะ นี่ต้องบอกว่าชุดแต่งนะครับจัดให้แบบอย่างหล่อเหมือนกับตัว Raptor เลยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครสนใจ นะครับก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับบอยได้นะครับย้ำเบอร์อีกทีนะครับศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ